ครับวันนี้ก็ไร่ยอดสักดา ว่างเว้นจากงานเกษตรครับมีโอกาส นำพระสมเด็จ เนื้อปูนแก่งครับ หลังกระดานมาให้ผู้ติดตามคลิปได้ชม เก็บไว้นานแล้วครับมีโอกาสวันนี้มีโอกาสนำ มาให้ ผู้ติดตามได้ชมพุทธศิลป์ครับ กรอบแม่พิมพ์อยู่ครบครับฟันหนูล่างอยู่ครบครับ มาดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังครับ พุทธศิลป์สวยงามครับ เก็บไว้นานแล้ว วันนี้มีโอกาส นำมาให้ ผู้ติดตามคลิปได้ชมครับ ว่างเว้นจากการเกษตร เป็นเนื้อปูนแกร่งครับแกร่งมากครับมวลสารครบ